สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง G24K Channel นะครับ วันนี้เราจะมาสอน บูทอะไรไม่รู้นะครับ บูทมั่วนั่นแหละ ครับ บูทมั่ว บูทมั่ว บูทปากฉลามมั่ว เราจะมาแบบนี้ครับ เป็นบูทอะไรไม่รู้ ตอนคนนั่งชุบหรือว่าปั๊มยาอยู่นะครับ ปั๊มยาแล้วเขาไม่ลุกนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ ชิป S แล้วก็ปุ๊บแบบนี้นะครับ แต่มันไม่โดนอ่ะเว้ย อะไรวะ ไม่ ชิป AS แล้วก็ปุ๊บ แล้วก็แบบนี้ครับ ลองไปดู ชิป S นี่ โอ้ย มันไม่โดนอ่ะ ชิป AS เฮ้ย ชิป AS แล้วก็ปุ๊บ แบบนี้ ชิป AS นั่น ชิป AS แบบนี้ AS เฮ้ย ไม่ใช่แบบนี้ครับ AS มันต้องแบบนี้ เอ้า AS มันต้องแบบนี้ครับ AS โอ้โห ช่างมันเถอะ มาดูใหม่ มาดูใหม่ เป็นด้านหน้าแบบนี้ก็ได้ ชิป AS เฮ้ย ชิป AS AS มันเป็นถีบทำไมวะ ชิป AS แล้วก็แบบนี้ เป็นแบบ ชิป AS แล้วก็กด1ที กดคลิกซ้าย แล้วก็กดคลิกซ้ายให้มันกำลังง้าง กำลังง้าง กำลังง้างเสร็จ แล้วมันจะง้าง แล้วก็ WD คลิกขวา คลิกซ้าย โอเค ประมาณนี้ มันก็จะพุ่งไปหาเลย เอาใหม่ดูใหม่ ชิป AS แล้วก็ปุ๊บ นี่ เห็นไหม ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราสู้กับ NPC อยู่นะ ถ้าคนจริงไม่รู้มันเป็นยังไงอ่ะ คนจริงน่าจะเหมือนมั้ง ก็จะอิโมยากนิดหน่อยอะ ถ้าคนจริงอะ ชิป AS ปึ๊บ นี่ ชิป AS นี่ กด W ค้าง หรือว่ากดชิป W ค้างอะไรก็ได้ อะไรค้าง แต่ไม่ต้อง AS ค้างนะ AS ค้างนี่คือจบเลยนะ อีโมไม่ได้เลยนะ ดูผมจะทำให้ดู AS ค้างอ่ะ ไม่รู้จะกดได้มันเนี่ย มันน่าจะชินไปแล้วมั้ง นั่นไง นั่นไง กูว่าละ ชิป AS ปึ๊บ เฮ้ย ได้อยู่ว่ะ เฮ้ย ได้เหรอ S ค้างอ่ะ เฮ้ย ก็ได้เหรอ ตอนอีโมมันอะไรค้างก็ได้มั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะ ชิป AS ชิป AS โอ้โห ถ้าเมื่อกี้มันหมุนโดนอะ มันก็จะมีหมุนบ้างไม่หมุนบ้างนะ เหมือนหมุน300อง360อะ ชิป AS ประมาณนี้ แต่มันไม่หมุนเยอะขนาดนั้นนะ ชิป AS บางทีมันก็จะถีบนะ ถ้าเราไม่ตรงจังหวะมันอะ ชิป AS ประมาณนี้ ชิป ชิป AS D นั่นไง ชิป AS เฮ้ย ชิป AS แล้วไปไหน ชิป AS ประมาณนี้ ก็เอาใหม่นะ ถ้าเราหันหลังประมาณนี้ชิป AS นั่นไง หันหลังก็เท้าเต็มเต็มหน้า AS นี่ กดคลิกไหนได้หมดนะ ถ้าตอนอีโมอ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับ สอนก็สอนไม่รู้เรื่องนะ สอนไม่รู้เรื่องเลยอะ สอนแบบไม่รู้เรื่องอะ แล้วมาสอนทำไมนั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกัน มา เอาใหม่นะ ชิป AS นั่น โอ้โห ชิป AS ปึ๊บ มันต้องอยู่หลังประมาณนี้ถ้ามันจะอีโมอ่ะ อันนี้ข้างประมาณนี้ไม่ค่อยอีโมเยอะนะ แต่มันก็อีโมได้นั่นแหละ เนี่ย ดูอีกตัวหนึ่ง ชิป AS นั่นไง AS มันถีบอีกแล้วอ่ะ มันไม่รู้ว่าจะถีบทำไมนะ ชิป AS ประมาณนี้ ชิป AS คลิกซ้าย WD คลิกขวา คลิกซ้าย โอเคไหม แล้วมันก็จะพุ่งไปเลยอะตอนเราตี แล้วเราตีแล้วคลิกขวา มันก็จะพุ่งไปโดนเลยอะ ดูนะ ชิป AS โอ้โห เป็นไรเนี่ย ชิป AS เราจะอยู่ด้านหลังดูมันนะ ดูดิ ด้านหลังให้มันอยู่แถวซ้ายนิดหน่อยนะ Shift AS เฮ้ย Shift AS เห็นไหม มันก็จะพุ่งมาข้างหน้าเลย แต่มันไม่โดน ต้องหามุมดีๆนะ Shift AS เนี่ยเห็นไหม อุ้ย ทำไมมันไม่โดนวะ มุมไม่ดี ต้องกะระยะให้ดีๆนะ Shift AS เนี่ย ถ้ากะเกินไปมันก็เต็มหัวเลยนะ Shift AS เห็นไหม เอาตัวอื่นเถอะไอ้ชิ้นนี้ไม่ได้วะ Shift AS AS ปึ๊บ อยู่ด้านหน้าก็ได้ Shift AS นั่น เป็น Shift AS ธรรมดาก็ได้นะ ใครจะทำ เนี่ย ดู Shift AS เห็นไหม Shift AS ก็ได้ หรือจะทำตามผมก็ได้ มันจะอีโมได้นะ มันจะอีโมพร้อมกันได้นะ มันจะคอมโบเลยอะ AS ปึ๊บ ประมาณเนี้ย Shift AS ปึ๊บ แล้วก็ประมาณนี้ นี่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับฟู